ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับเป็นวันดาวน์ซินโดรมโลกนะครับซึ่งเราพยายามที่จะรณรงค์นะครับโดยเฉพาะธีมวันนี้คือ Just Like You คุณไม่แตกต่างกว่าเรา เด็กดาวน์ซินโดรมเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือมีโครโมโซมที่เกินไปกันหนึ่งแท่งนอกนั้นไม่แตกต่างเลยวันนี้เป็นงานศิลปะของเขานะครับที่โชว์เราสามารถที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่เห็นผลงานน้องๆเหล่านี้ในวันนี้ที่เราจัดงานเนี่ยนะครับอยากจะติดต่อสมาคมเพื่อพาน้องมานะครับศึกษาหรือต้องการที่จะมาเรียนรู้นะครับมาปรับระบบให้กับพวกเรามาติดต่อที่สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาประเทศไทยเราได้เลยนะครับซึ่งเราพยายามที่จะรณรงค์นะครับ การยอมรับการเข้าใจแล้วก็การเข้าสู่สังคมของกลุ่มดาวน์ซินโดรมนะครับ โดยเฉพาะปีนี้เราต้องการให้รัฐบาลนะครับ support ระบบต่างๆให้กับพวกเราโดยเราเรียกร้องสามข้อครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องการเรียนนะครับเราต้องการที่จะให้ทุกโรงเรียนเปิดให้น้องๆเหล่านี้ได้ศึกษาข้อที่สองเรื่องการจ้างงานอยากให้บริษัทต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนนะครับเปิดรับน้องๆเหล่านี้เข้าไปสู่การทำงานข้อที่สามก็คือการมีส่วนร่วมของสังคมเพื่อให้น้องๆเหล่านี้เข้าไปสู่ การยอมรับนะครับมีพื้นที่แห่งความปลอดภัยมือพื้นที่แห่งการเรียนรู้แล้วก็มีพื้นที่ต่างๆ ตอนนี้ผลงานของน้องๆนี่นะครับเรียกว่าใกล้โซเอาแล้วนะครับทุกคนมาจองแล้วก็ต่างเห็นแล้วก็ตะลึงในความสามารถของน้องๆแล้วต่อไปคิดว่าในวงการศิลปะนะครับน้องๆเหล่านี้จะเฉิดฉายในวงการนี้แน่นอนครับ